อ๋อ มันมีล็อกอันนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย อ๋อ มันมีล็อกนี่ไง อุ้ยแต่ตกใจ โอ้ ไม่ได้ อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมมันไม่ได้ เพราะว่าคือมันมีตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเพิ่งสังเกตเหมือนกัน อันนี้ ก็คือเราต้องเอาให้มันเข้าล็อกใช่ไหมคะ เนาะ ที่มันไม่อยู่เพราะว่ามันไม่เข้าล็อกหรือเปล่า อุ้ยแต่ 哎呦我的妈！พยายามแล้ว พยายามแล้วจริงๆ ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ทำยังไงดีคะมันก็แบบ มันก็ เนี่ย มันคือเหมือนมันเข้าล็อกอยู่นะคะ มันเข้าล็อกอยู่ อันนี้ก็เข้าล็อกอยู่นะ แต่ข้างบนเหมือนมันไม่เข้าล็อกเลยอะ เดี๋ยวต้องใส่ข้างบนก่อน โอ้ยหนอ อะไรเนี่ย ลองใส่สลับกันดูได้ไหม อะไรอ่ะ เอ้า ใส่สลับกันแล้วได้เฉย อ้าว อุ๊ยเดี๋ยว อ๋อ เข้าใจแล้ว คือแปลว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าใส่ เนี่ยเอา คือจริงๆแบรนด์มันต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันต้องหมุนแบบนี้เนาะ เราก็ใส่แบบนั้นมันก็หลวมตลอดเลย ก็เลยลองหมุนดู มันก็ได้ โอ้ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ <laughs>